บักโชค บักโชคน้อย แมวบักโชค ใครอยากได้ทักแชทมาเด้อ แมวบักโชค สีดำทั้งตัว ดำขนเลื่อมเลย แมวโชคมงคล สีดำ มีโชคออก ได้บ้านเลขที่พอดี 46 แมวออกลูกในบ้าน บ้านเลขที่ 46 โชคมงคล น้องอีนางดาว ใครอยากได้ทักแชทมา โชคมงคล โชคสีดำดำ
ไม่เป็นไร ดีแล้วที่พี่ไม่ได้โดนจับไปด้วย ที่นั่นน่ะ
โชคมงคล รับ <laughs> รับ รับ หนาวบะหนาว ฝนก็ตกหนาว โชคหนาว บักโชคมงคลหนาว
ก็ต้องขอบใจรัตนวงศ์ที่มาช่วยเราเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปบ้านเมือง